ดวงคนเกิดวันพฤหัสในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนสิงหาคมแล้วเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับผู้ให้กำเนิดกับเรานะกลับไปหาแม่กลับไปหาพ่อด้วยก็ได้นะครับขอพรจากท่านแล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังจากพรของแม่ของเราพ่อของเรานะครับก็ไปขออโหสิกรรมด้วยนะครับเพื่อจะให้เกิดความมงคลกับชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการดูพื้นดวงเบื้องต้นนะครับได้แก่ความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเลขมงคลนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับภายในคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยเป็นเสียงของน้องแมวนะครับ
หนูอยากรู้เหรอฮะอยากรู้ว่าทำอะไรใช่ไหมหนูอยากรู้ใช่ไหมโอ้หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยโอ้
เลี้ยงน้องแมวอาจจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเอ็นดูน้องด้วยแล้วกันนะครับ ดวงของคนเกิดวันพฤหัสนะครับในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรนะเรามาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับดูซิว่าตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตัวตนเป็นไพ่อะไรดูซิไพ่ขึ้นเป็น8ไม้นะครับเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงที่จะทำอะไรอย่างด้วยความรวดเร็วนะครับอาจจะคิดเร็วทำเร็วนะทำหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะครับมันเป็นภาวะที่คุณต้องคิดตัดสินใจหลายๆอย่างที่ต้องมีการใช้ทั้งสติใช้ทั้งปัญญาในตัวคุณเองเนี่ยให้มันเกิดการใจอย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับมีหลายอย่างที่มันเข้ามาเป็นทั้งโอกาสเป็นทั้งความฝันความหวังนะหลายๆอย่างก็ต้องตั้งรับมันให้ดีก็แล้วกันนะครับดูซิว่าในเรื่องของข้อเสียล่ะข้อเสียไพ่ขึ้นเป็น7เหรียญนะครับมันเป็นในเรื่องของคุณเองเนี่ยก็ต้องระวังนะมันเป็นในเรื่องของการระวังในเรื่องของความประมาทบางทีอะไรหลายอย่างที่มันมารวดเร็วเกินไปเนี่ยแล้วมันเกิดความที่มันไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยก็มีโอกาสผิดพลาดได้เหมือนกันนะครับดังนั้นต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้ดีนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องต่างๆในชีวิตที่มันบังเกิดขึ้นนะครับอย่างไรต่อดูซิคนรอบข้างเป็นอย่างไรคนรอบข้างไปขึ้นเป็นอัศวินถือถ้วยนะครับในเรื่องของอัศวินเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มัน มีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับเกื้อกูลมีคนมาอุปถัมภ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทั้งช่วยคิดให้คำปรึกษาและลงมือทำช่วยคุณด้วยนะครับอันนี้คนรอบข้างค่อนข้างดีนะค่อนข้างจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะไม่ต้องกังวลเยอะเลยนะครับเพราะว่าเขาค่อนข้างจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่และสุดความสามารถเมื่อคุณเกิดปัญหาอะไรก็ตามจริงๆนะครับรวมไปถึงเรื่องปัญหาต่างๆที่คุณตัดสินใจแล้วมันตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ทันเนี่ยก็หาคำปรึกษาได้นะครับแล้วก็ทำให้คุณเอาชนะอุปสรรคต่างๆนานที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิว่าในเรื่องอุปสรรคล่ะอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความอดทนนะครับคือมันเป็นเรื่องของการที่มีโอกาสที่จะทำอะไรแบบซ้ำๆเดิมๆนะบางทีบางสิ่งบางอย่างอาจจะรู้สึกเบื่อนะเบื่อว่าไม่อยากจะทำอะไรแบบเดิมๆเลยมันรู้สึกไม่เห็น แสงสว่างปลายอุโมงค์เลยมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อนะครับดังนั้นก็ต้องอดทนหน่อยในช่วงนี้ถ้าไม่ทนเนี่ยในเรื่องของความสำเร็จหรือการที่เราหวังกับจะได้สิ่งใดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเกิดขึ้นยากเพราะมันเป็นห่วงของการรอคอยเป็นห่วงของการต้องอดทนไปก่อนแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ ดูตำแหน่งต่อมาตำแหน่งที่5วาสนานะครับไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับเป็นพลังงานของการที่ได้รับพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะที่เป็น เกี่ยวกับ ผู้หญิงนะครับเทพเทวาที่เป็นผู้หญิงแล้วก็คอยช่วยเหลือปกปักรักษาตัวคุณอยู่แล้วก็ได้ค่อนข้างจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างมากเหมือนกันนะถือได้ว่ามีพลังงานของคนรอบข้างนะครับก็มาช่วยเหลือรวมถึงเทพเทวาด้วยนะครับก็ถือว่าในห้วงช่วงนี้ทำอะไรมันก็ค่อนข้างเกิดความสำเร็จในตัวคุณเองแต่บางอย่างมันก็ยังคงต้องรอคอยบ้างก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากนะครับดูซิว่าในเรื่องของความรักล่ะนะความรักคนโสดเป็นอย่างไรดูซิ ในเรื่องอดีตนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของคนโสดเนี่ยนะไพ่ขึ้นนิรันดร์บรรพตนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือไม้นะครับมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของความรักว่าจะเอายังไงดีนะในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการจัดการความรู้สึกตัวเองด้วยนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆที่มันอยากให้มันเกิดขึ้นมากกว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นโมหินีนะแล้วขึ้นเป็น The World เฮ้ยมันมีคนในเรื่องของการที่ทำให้คุณรู้สึกถูกใจเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นอะไรที่มันมาแบบไวๆนะครับทำให้คุณเองต้องตั้งรับให้ทันในเรื่องของความรักบางทีเขาก็มาแบบไม่จริงใจบ้างความรักมาทีบางทีมันก็มาแบบไม่รู้หน้ารู้ตาบ้างนะบางทีมันมีหลายๆอย่างมาบางทีมันหลอกทางความคิดทางอารมณ์ทางความรู้สึกของตัวคุณด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องใช้สติเป็นอย่างมากในการคัดกรองคนที่เข้ามาหาตัวคุณนั่นเองนะครับ อนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญามารแล้วก็ขึ้นเป็นสองถ้วยนะครับไพ่ขึ้นพลังงานแรงดูดในเรื่องความรักเนี่ยให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปในระยะเวลาสักนิดหนึ่งก่อนก็แล้วกันเพราะว่าในเรื่องของความรักมันเป็นสิ่งที่มันต้องรอคอยต้องอดทนรอนิดนึงคนที่ใช่อ่ะมันก็จะอยู่กับเรานะครับคนที่ไม่ใช่เหมือนเขาจะมาแล้วก็ไปนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะแล้วช่วงนี้มันยังตัดสินใจอะไรมากไม่ได้ในเรื่องของความรักของคนโสดนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยไอ้สิ่งที่เราอยากให้บังเกิดขึ้นอยากให้มีในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับจะค่อยๆดีขึ้นหากใครอยากจะรู้ในเรื่องของรายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้เดี๋ยวทำคลิปแยกในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับเรามาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรนะคนมีคู่ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอิศวรนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือดาบนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณด้วยนะคือบางอย่างเนี่ยมันเผลอพลั้งพูดไปนะเผลอพลั้งอารมณ์ไปเนี่ยระวังเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเกิดผลเสียเหมือนกันบางอย่างมันเป็นเพราะอารมณ์มันรวดเร็วอ่ะมันหมายถึงว่ามันมีความกดดันหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นจากใจของตัวคุณแล้วมันมีผลกระทบนะครับในเรื่องของการใส่อารมณ์กันนะครับดูซิว่าตัวเขาเป็นอย่างไร ตัวเขาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นสี่ไม้แต่เขาก็ไม่ได้อะไรนะเอาจริงแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างจะรับฟังแล้วก็เขาพยายามจะเป็นความเย็นนะเขาเป็นความเย็นที่มันไม่อยากจะกระทบกระทั่งหาคุณมากนักแต่เขาก็มองถึงอนาคตมากกว่าว่าจะเกิดแบบนี้อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็มันจะเป็นปัญหาอีกหรือไม่เนี่ยในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณเองก็ต้องจัดการบริหารให้ดีเหมือนกันเพราะว่า ความอดทนของคนเนี่ยมันก็มีจำกัดด้วยเช่นกันอันนี้ระวังให้ดีนะครับถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของการงานสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับจะเป็นอย่างไรดูซิเรื่องหางานในช่วงนี้นะครับให้ขึ้นในเรื่องของโอกาสเฮ้ยมันมีโอกาสเริ่มเข้ามาเหมือนกันนะและโอกาสตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันมีมาค่อนข้างรวดเร็วเหมือนกันนะครับโอกาสต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ยนะมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนที่มันตรงและเหมาะกับคุณมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องโอกาสต่างๆและโอกาสเหล่านี้มันมาพร้อมกับการตัดสินใจที่มันค่อนข้างจะต้องมองให้ดีนะครับแล้วก็อย่าประมาทก็แล้วกันนะยิ่งถ้าคุณไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดเหมือนกันนะในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันเข้ามาเพราะว่ามีหนึ่งอย่างที่เป็นเรื่องของความรู้ความสามารถเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมเป็นเรื่องของการที่ทำให้คุณเนี่ยต้องคิดดีๆคิดมากๆแล้วก็เตรียมความพร้อมให้ดีในเรื่องความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้างในช่วงงานช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของ สิ่งที่มันต้องเตรียมตัวนะในเรื่องของงานในเรื่องของสิ่งต้องรับผิดชอบมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดต้องทำนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณต้องเตรียมตัวด้วยนะในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของโอกาสความก้าวหน้ามันก็มีเข้ามานะสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณเองต้องมีการจัดการบริหารเรื่องต่างๆที่มันเป็นโอกาสเข้ามาไอ้ที่เป็นโอกาสเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องจัดการและจัดแจงให้มันดีไม่ให้มันเกิดในเรื่องของความผิดพลาดนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันต้องรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆเพราะว่ามันก็ถูกการเพ่งเล็งเหมือนกันนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็การได้รับการนิยมชมชอบในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวคุณมันเหมือนเป็นการพิสูจน์ใจอยู่ด้วยเช่นกันในช่วงเดือนนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องธุรกิจนะไพ่ขึ้นเป็นทองแบบนี้เลยนะก็มีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรในสิ่งที่ทำอยู่นะแต่สิ่งที่มันเป็นโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันก็เกิดความกังวลใจเหมือนกันนะครับในสิ่งที่มันกังวลใจเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าคุณเองต้องมีความรอบคอบแล้วก็ระวังให้ดีเพราะว่าบางอย่างบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะเผลอเรอว่าเห็นว่ามันน่าจะได้เงินแล้วมันเคยทำได้บางอย่างมันมีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้ด้วยนะครับมันจะเกิดความเสียเงินเสียทองเหมือนกันนะในเรื่องต่างๆเนี่ยเป็นต้องการเกิดจากการตัดสินใจของตัวคุณเองด้วยแล้วก็เกิดการที่ต้องใช้สติสัมปชัญญะให้ดีไม่งั้นเนี่ยเรื่องการเสียเงินเสียทองเรื่องของการเสียผลประโยชน์กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะในเรื่องของ ธุรกิจที่ลงทุนไปเนี่ยมันก็มีโอกาสเสียผลกำไรเหมือนกันแต่ต้องมีการจัดการจัดสรรการวางระบบให้ดีนะในเรื่องของธุรกิจจะได้ไม่ให้เกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับดูซิว่าการเงินเป็นอย่างไรดูซิการเงินไพ่ขึ้นในเรื่องของความเบื่อนะมันมีเรื่องรายจ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับรายจ่ายมันมาพร้อมกับความทุกข์นะมันมาพร้อมกับการใช้จ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นยิ่งทุกข์ก็ยิ่งใช้จ่ายนะบางทีก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ตัวคุณเองเหมือนกันต้องเกิดจากการที่คุณเองต้องเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเรื่องรายจ่ายมันมาไม่หยุดไม่หย่อนแต่ถ้าคุณไม่หยุดในการใช้จ่ายเรื่องบางเรื่องที่มันไม่สำคัญเนี่ยมันก็มีโอกาสทุกข์หนักยิ่งกว่าเดิมอีกนั้นก็ต้องเตือนสติตัวเองให้ดีในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องการเงินผ่านมาแล้วนะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างนะครับดูซิว่าโชคลาภเป็นอย่างไร โอ้โชคลาภไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนีนะขึ้นเป็นพระเพลิงเลยนะแล้วขึ้นเป็นพระแม่คงคานะครับ ขึ้นเป็นพระแม่อุมา ไพ่ขึ้นว่าโชคลาภเนี่ยมากับพลังงานเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของวาสนามากับพลังงานเทพเทวาที่มากับผู้หญิงนะพระแม่อุมานะช่วยได้ไปขอพรนะจะเสริมในเรื่องของโชคลาภมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อาราตีไฟหน่อยไพ่ขึ้นพระเพลิงเนี่ยอาราตีไฟให้กับท่านหน่อยถ้าใคร นับถือท่านอยู่แล้วหรือว่ามีท่านเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วไหว้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามถ้ามีพระแม่อุมาเนี่ยท่านจะคอยช่วยเหลือและเสริมโชคให้กับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับสุขภาพกายเป็นอย่างไรนะสุขภาพกายไพ่ขึ้นในเรื่องของอาการที่มันมีโอกาสที่จะป่วยเหมือนกันนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มัน เหมือนใช้ร่างกายหนักจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวคุณเองมากนักเท่าไหร่แล้วก็เหมือนปล่อยเวลาให้มันผ่านไปเกิดอาการเกิดป่วยก็ไม่ค่อยได้ไปทำอะไรกับมันมากนักเหมือนอดทนเอาไว้นะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดังนั้นก็ต้องหมั่นดูแลรักษาร่างกายของตัวคุณด้วยนะอย่าให้มันหักโหมจนเกินไปก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะหนักยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดูสุขภาพใจดิสุขภาพใจเป็นอย่างไรไพ่ขึ้น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของการจัดการบริหารจิตใจของตัวคุณนะครับในช่วงนี้มันมีเรื่องคิดเรื่องเครียดเยอะนะแต่ว่ามันก็เป็นในเรื่องของการที่คุณเองก็พอที่จะบริหารจิตใจตัวคุณได้บ้างนะครับแต่ว่ายังมีความคิดบางอย่างที่มันยังหลงเหลืออยู่นะมันต้องจัดการบริหารต้องรู้ใจตัวเองให้เยอะๆเข้าไว้เพื่อจะไม่มีผลกระทบในเรื่องของร่างกายดังนั้นในเรื่องร่างกายเนี่ยเราก็ดูแลให้ดีไปตรวจสุขภาพหน่อยนะครับทานอาหารให้มีประโยชน์หน่อยแล้วก็ออกกำลังกายหน่อยเพื่อจะให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นในด้านจิตใจก็ถือว่ายังไม่ได้แย่แต่ก็ต้องดูแลให้ดีก็แล้วกันจะได้มีสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพกายที่ดีนะครับ มาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนี้ดูซิ สิ่งที่ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเทพเจ้านาจานะครับความกล้าหาญนะการจัดการปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างด้วย กำลังใจแล้วก็ด้วยความกล้าของตัวคุณนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนารอดนะครับพระฤาษีนารอดเนี่ยเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสรรพวิชาต่างๆนะครับเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณกังวลใจที่คุณตั้งใจมันก็จะค่อยๆสำเร็จได้นะทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเรามีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษายิ่งวาสนาของคุณเนี่ยขึ้นเป็นพลังงานของการได้ปกป้องรักษาจากเทพเทวาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเรื่องสิ่งที่คุณกังวลเนี่ยมันจะค่อยๆสำเร็จได้ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากเลยทีเดียวนะครับดูซิว่าเราควรจะมูอะไรนะครับให้ดียิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นไหว้พระสวดมนต์ไพ่ขึ้นเป็นกรวดน้ำถือศีลห้าโอ้ถือว่าดีมากๆครบเครื่องมากเลยนะในห้วงช่วงนี้หากคุณมีความกังวลนะครับแล้วก็ไม่สบายใจหรือว่าทุกข์ร้อนใจเนี่ยอย่างแรกเลยก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านก็ได้สวดมนต์ก่อนนอน สวดมนต์ก่อนออกจะไปทำงานนะครับก็เป็นการเอาฤกษ์เอาชัยให้กับตัวเองแล้วก็เป็นการเสริมพลังงานที่ดีให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยรวมไปถึงอยู่ในศีลห้านะเอาศีลห้าให้ครบ ไม่ว่าอะไรก็ตามอุปสรรคใดก็ตาม หรือว่าอะไรที่คิดร้ายกับคุณใครที่คิดร้ายกับคุณเนี่ยจะแพ้ภัยไปตัวเองนะครับดังนั้นทุกสิ่งอย่างจะสำเร็จได้เมื่อคุณมีศีลห้าครบรวมไปถึงเมื่อทำบุญแล้วนะครับการไหว้พระสวดมนต์แล้วถือศีลห้าแล้วนะครับก็กรวดน้ำนะครับให้กับตัวเอง ให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับให้กับเจ้าที่เจ้าทางให้ครบทุกด้าน เพื่อจะส่งเสริมให้คุณเกิดความสำเร็จและสมปรารถนามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้อยากฝากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะไม่พลาดทุกๆคลิปของคุณเต้พลังใจนะครับ ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของคนเกิดวันพฤหัสนะครับดูซิว่าเป็นเลขอะไรไพ่ขึ้นเป็นเลข 1 เลข0นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข 1 เลข 2 เลข6นะครับเลข1นะครับเลข0เลข2เลข6เป็นเลข Lucky Number ของคุณในช่วงนี้นะเป็นเลขมงคลเลย เพื่อเสริมพลังงานไพ่ขึ้นธาตุทองธาตุเงินสมบูรณ์เสริมเรื่องของการเงินเสริมเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องของชีวิต เสริมให้จิตใจมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมีความหนักแน่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณทำวอลเปเปอร์ส่วนตัวแคปหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือนำเลขจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เสริมได้อีกหนึ่งช่องทางเหมือนกันนะครับ